ในโลกของยนตรกรรมเนี่ยนะครับ มีบางชื่อที่พอเราได้ยินแล้ว มันไม่ได้นึกถึงแค่ความเร็วหรือพละกำลังอย่างเดียว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความงามที่อยู่เหนือกาลเวลา เป็นเหมือนศิลปะของการขับขี่เลยล่ะครับ และเมื่อชื่ออย่าง Bovensiepen มาเจอกับสำนักออกแบบระดับตำนานของอิตาลีอย่าง Zagato ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรถคันนี้ล่ะครับ เป็นอะไรที่มากกว่ารถยนต์ มันคืองานศิลปะที่ขับเคลื่อนได้จริง ๆ คือต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแค่ยานพาหนะนะครับ แต่มันคือการตีความคำว่า Fine Driving หรือสุนทรียภาพแห่งการขับขี่ในยุคใหม่ขึ้นมาเลย เกิดจากการหลอมรวมกันอย่างลงตัวของศาสตร์แห่งวิศวกรรมแบบเยอรมัน กับศิลป์แห่งการออกแบบจากอิตาลี ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่อย่างแท้จริง และเพื่อที่จะเข้าใจจิตวิญญาณของ Bovensiepen Zagato คันนี้ให้ลึกซึ้งนะครับ เราจะมาสำรวจเรื่องราวทั้งหมดผ่าน 4 หัวข้อหลักๆ ด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่ปรัชญาเบื้องหลัง ไปสู่ความงามที่เป็นเอกลักษณ์ เจาะลึกถึงหัวใจทางวิศวกรรม และปิดท้ายด้วยศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ด้วยมือครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย ปรัชญาแห่ง Fine Driving ที่บอกได้เลยว่าเป็นเหมือนจิตวิญญาณของเครื่องจักรกลคันนี้เลยครับ คือคำว่า Fine Driving เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่สโลแกนเท่ๆ นะครับ แต่มันคือแก่นแท้ที่อยู่เบื้องหลังการมีอยู่ของรถยนต์คันนี้เลยทีเดียว แล้ว Fine Driving มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ นะครับ มันคือปรัชญาของการสร้างรถยนต์ Gran Turismo ที่แท้จริง คือเป็นรถที่สามารถพาเราเดินทางไกลๆ ได้แบบสบายๆ เลย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเต็มไปด้วยพละกำลังและความตื่นเต้นเร้าใจทุกครั้งที่เราเหยียบคันเร่งลงไป เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆค่ะ ระหว่างความสบายกับความแรง จุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้เนี่ยมันมาจากการรวม DNA ของสองตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ครับ ตระกูล Bovensiepen ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสมรรถนะสูงจากเยอรมนี และ Zagato ราชวงศ์แห่งการออกแบบจากอิตาลี อย่างที่คุณ Andrea Zagato เคยพูดไว้เลยครับว่า เมื่อคุณรวม DNA สองสายเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ที่ได้ควรจะเป็น DNA ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ซึ่งคำพูดนี้สะท้อนตัวตนของรถคันนี้ได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการผสมผสานที่ว่า การออกแบบที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ และ passion จากมิลาน มาเจอกับวิศวกรรมที่เที่ยงตรงและทรงพลังจาก Buchloe ประเทศเยอรมนี การอยู่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบของสองขั้วที่แตกต่างนี่เอง ที่สร้าง character อันเป็นเอกลักษณ์ให้กับ Bovensiepen Zagato ครับ เรามาต่อกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันบ้าง ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนกับประติมากรรมที่เคลื่อนที่ได้เลย คือถ้าความแรงคือหัวใจของ Fine Driving ความงามเหนือกาลเวลาก็คือจิตวิญญาณของรถคันนี้ครับ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวิ่งตามเทรนด์ แต่ถูกออกแบบมาเพื่อให้อยู่เหนือมันไปเลย คุณโนริฮิโกะฮาราดะ หัวหน้าทีมออกแบบของ Zagato อธิบายไว้ได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับว่า นี่คือการผสมผสานกันระหว่างเสน่ห์แบบอิตาเลียนที่ดูอ่อนช้อยเซ็กซี่ กับโครงสร้างแบบเยอรมันที่แข็งแรงมั่นคง แทบจะเหมือนงานสถาปัตยกรรม ผลที่ได้ก็คือรถที่ทั้งทรงพลังและเย้ายวนอยู่ในคันเดียวกัน ลองดูสัดส่วนโดยรวมกันนะครับ จะเห็นเลยว่าเส้นสายด้านข้างเนี่ยมันยาวต่อเนื่องสวยงามมาก แล้วการที่มันไม่มีเสากลางหรือ B-pillar มาขวางสายตาทำให้ภาพรวมของรถมันดูสะอาดตาแล้วก็สง่างามสุดๆเลยครับ บวกกับหน้าต่างแบบไร้กรอบที่เลื่อนลงได้เต็มบาน มันยิ่งขับเน้นความเป็น Gran Turismo อย่างแท้จริง พอมาดูใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นเอกลักษณ์ที่ขาดไม่ได้เลยของ Zagato นั่นก็คือหลังคาแบบ Double Bubble หรือหลังคาสองโหนกนั่นเอง ซึ่งนี่คือลายเซ็นที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตามเลยครับ รวมไปถึงตัวอักษรด้านข้างที่บ่งบอกถึงที่มาอันแสนพิเศษของมันด้วย ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็ดูดุดันแล้วก็สง่างามไปพร้อมๆกันเลยครับ ด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ แล้วก็กระจังหน้าที่ผลิตจากสแตนเลสด้วยเครื่อง CNC คือใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมการตัดเพื่อให้ได้ความแม่นยำสูงสุดนั่นเอง ขนาบข้างด้วยไฟหน้าที่วางตำแหน่งต่ำลงไปในตัวบอดี้ทำให้ตัวรถดูมีพลัง พร้อมจะทะยานไปข้างหน้าตลอดเวลาเลยครับ หลังจากที่เราชื่นชมความงามภายนอกกันไปเต็มอิ่มแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในกันบ้าง นั่นก็คือวิศวกรรมอันพิถีพิถันจาก Buchloe ที่เป็นขุมพลังขับเคลื่อนความงามนี้ให้มีชีวิตขึ้นมาครับ หัวใจหลักของรถคันนี้ก็คือเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง ความจุ 3.0 ลิตรนี่แหละครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่เครื่องยนต์ธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะวิศวกรจาก Bugatto ได้รังสรรค์ให้มันกลายเป็นขุมพลังที่น่าทึ่งมากๆ และตัวเลขต่อจากนี้ไปคือข้อพิสูจน์ครับ พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 611 แรงม้าครับ เป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับรถสไตล์ GT ที่เน้นการเดินทางไกล มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า ความสบายเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องประนีประนอมเรื่องพละกำลังเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แรงบิดมหาศาลถึง 700 นิวตันเมตร นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกได้ถึงพลังที่ดึงหลังติดเบาะได้ในทุกย่านความเร็วเลยครับ เป็นที่มาของอัตราเร่งที่ทรงพลังแล้วก็ต่อเนื่องทำให้การขับขี่มันง่ายได้ แต่ก็เร้าใจสุดๆไปเลย และพอรวมพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน ผลลัพธ์ก็คือ อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาแค่ 3.3 วินาทีเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นบทสรุปที่ชัดเจนเลยของการผสมผสาน ระหว่างเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง กับวิศวกรรมตัวถังน้ำหนักเบา และนี่คือองค์ประกอบทางวิศวกรรมที่สำคัญสำคัญเลยครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของคำว่า Fine Driving ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตพร้อมโช้คอัพจาก Bilstein ตัวถังภายนอกที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา ล้ออลูมิเนียม forged ขนาด 20 นิ้ว และระบบท่อไอเสียไทเทเนียมจาก Akrapovic ที่เบาลงถึง 40%เลยทีเดียว ลองดูล้อเป็นตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยครับ มันคือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ระหว่างดีไซน์กับฟังก์ชัน ซี่ล้อคู่แบบยาว 10 ก้านที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม แต่ในขณะเดียวกันก็มีการเจาะไล่น้ำหนักในแต่ละซี่ เพื่อลดน้ำหนักโดยรวมลงได้อย่างมีนัยสำคัญ สุดยอดมากครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะไปดูกันที่ศิลปะแห่งการสร้าง หรือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วไป นั่นก็คือการประกอบด้วยมือมนุษย์ที่โรงงานในบูคาโรครับ จุดที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ รถแต่ละคันเนี่ยต้องใช้เวลามากกว่า 250 ชั่วโมงในการประกอบด้วยมือโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ยาวนานนะครับ สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความพิถีพิถันที่ใส่ลงไปในรถทุก ๆ คันเลย พอเราก้าวเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ จะพบกับการผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับงานฝีมือชั้นสูงเลย แผงหน้าปัดที่หุ้มด้วยหนังเนี่ยเขาซ่อนจอ Infotainment ไว้อย่างแนบเนียนมาก แล้วก็มีพวงมาลัยหุ้มหนังลาวาลีนา VR ที่เย็บด้วยมือ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่อย่างแท้จริงครับ แม้แต่เบาะนั่งเองก็ยังสะท้อนถึงจุดประสงค์ของรถคันนี้ครับ ด้วยดีไซน์ที่ดูเหมือนเบาะรถแข่งแบบ bucket seat เลย แต่กลับยังคงความสบายสำหรับการเดินทางไกลเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม สมกับเป็นรถยนต์ประเภท Gran Turismo จริง ๆ และที่พิเศษที่สุดเลยนะครับ คือลูกค้าสามารถเลือกตกแต่งภายในได้อย่างอิสระทำให้รถแต่ละคันเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังลาวาลินาที่มีสีมาตรฐานให้เลือกถึง 16 สี หรือจะจับคู่กับ Alcantara อีกกว่า 45 สี ผ่านโปรแกรม Bespoke ที่สามารถสั่งทำพิเศษได้ตามใจต้องการเลยค่ะ สรุปแล้วนะครับ Bovensiepen Zagato ไม่ใช่แค่รถยนต์รุ่นพิเศษ แต่มันคือการรวมเอาความโรแมนติกของงานออกแบบสไตล์อิตาเลียน เข้ากับความแม่นยำของวิศวกรรมแบบเยอรมัน มันคืองานศิลปะบนล้อที่พร้อมจะพาผู้ครอบครองออกเดินทาง ไปสู่ประสบการณ์ Fine Driving อย่างแท้จริง คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือ นี่คือการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบที่สุด ระหว่างศิลปะและวิศวกรรมยานยนต์แล้วหรือยัง